เส้นต้องมาเส้นต้องนุ่มโคตรเข้า หิวปะ หิว ไป สวัสดีค่ะเพื่อนๆ itsmeAudi ค่ะคลิปนี้นะออดี้พาเพื่อนๆมากินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะและก็มีผัดไทยด้วยจังหวัดปทุมธานีนะคะวันนี้เป็นวันที่ออดี้ทำงานแต่ว่าออดี้จะพาน้องๆนะในทีมมากินผัดไทยกับมากินก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนี้เป็นร้านประจำที่ออดี้มากินบ่อยนะเป็นแนวสตรีทฟู้ดไปเข้าไปดูกันเข้าไปสั่งอาหารกัน อ่ะเดี๋ยวพี่จะสั่งเมนูประจำของพี่นะคะ อย่างที่บอกไปอ่ะถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวพี่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะเป็นอีกหนึ่งเมนูเลยที่พี่แบบชอบมากไม่รู้เป็นไงว่าชอบกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะแล้วร้านนี้ก็โดนมากเอาเล็กแห้งไก่รวมทุกอย่างนะคะไม่ใส่กระเทียมเจียว จ้ะ นะและร้านนี้นะเด็ดอีกอย่างหนึ่งนะเว้ยคือนี่ตรงเนี้ยไม่อั้น เนี่ยเลือดใส่ตักเลยอยากกินเท่าไหร่แล้วก็มีข้อแล้วก็เขาจะมีน้ำซุปเป็นแบบเป็นน้ำซุปให้ซดอ่ะแล้วก็มีมะระด้วยแล้วก็ ทำไมพี่ถึงชอบดูเดถ้าอย่างบางที่มะระเขาฝานหนาอันนี้มะระบางๆเลยเนี่ย สุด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 อ่าเดี๋ยวรอกัน นี่อันนี้ของพี่ นี่ไม่มีพริกเนี่ยไม่แซ่บสำหรับพี่เนี่ยพี่ชอบมากต้องพริกเผ็ดพี่เอา พวกไก่พวกอะไรเงี้ยมาใส่ในน้ำซุปเดี๋ยวเขาซด ไป อีกเมนูหนึ่งที่พี่ชอบเหมือนกัน ผัดไทย เอา ผัดไทยค่ะ แบบ ได้เออ เด็ด ผัดไทยก็เด็ดอ่ะแล้วเด็กๆจะสั่งอะไรไปสั่งเลยเรามานั่งกินกัน อ่ะดูนะ ผัดไทยอ่ะสำหรับพี่แล้วเนี่ยเส้นต้องมาเส้นต้องนุ่มร้านเนี้ยเส้นนุ่มมากเครื่องถึงกินกับผักสดๆเนี่ยบอกเลยโคตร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 เข้า อืมอ่ะ หัวปีนี่หัวปีนะ พ่อ เออ ใบบัวบกบัวบกครับ หิวป่ะ หิว เออ เรามากินมา อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีของแถมนิดนึงอันนี้ไม่พี่ไม่ได้สั่งนะแม่สั่ง หอยทอด หอยเป็นหอยนะจ๊ะ หอยเป็นหอย หอยทอดเนี่ย ต้องกินกับซอส อ่าเทซอสนิดนึง อันนี้หอยนี่แป้งนะแป้งกรอบๆแห้งๆ อืม ดี แป้งไม่หนาเกินหอยไม่ได้ตัวเล็กตัวใหญ่หอมแล้วก็ไม่อมน้ำมันเด็ดร้านนี้ต้องมาร้านประจำพี่เองถ้าพี่มีถ้าพี่มาทำงานที่ปทุมนะมาโรงงานของพี่เนี่ยร้านนี้มาประจำแล้วก็อยากจะมาแชร์แนะนำให้ทุกคนมากินได้ บอกแล้วคอนเซปต์เราสตรีทฟู้ดนะต้องอร่อยนะราคาไม่แพงคุ้ม อ่ะกินกันปะ
พี่ชื่ออะไรคะ
อ่าชื่อแบงค์ครับฝากร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระร้านม่วงนะครับอ่าพิกัดอยู่คลองพระอุดมอ่าใกล้กับโรงเรียนคลองพระอุดมครับผม
เปิดทุกวันไหมคะ
เปิดจันทร์ถึงศุกร์ครับผมตั้งแต่เก้าโมงสิบห้าถึงสองทุ่มหยุดเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ขายครับผมฝากเพจร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระร้านม่วงด้วยนะครับ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระต้องมาก๋วยเตี๋ยวไก่มะระร้านม่วง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยจ้ะ itsmeAudi